อ่ะสวัสดีครับมา มื้อนี้พามาหาเห็ดกินข้าวปลากันมื้อนี้ทอดเนี่ย ทอดเนี่ยก็ข้าวเหนียว ห่อทอดเนี่ยมานำ พามาหาเห็ดมื้อนี้ หาทางนี้ก่อนจ้ะ ข้างฟังนี่ มาเด้อหาเห็ดปลาหน้าดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาหาเห็ด ได้บ่ดู เขาว่าเห็ดหลายนะเบิ่งเฉย เขาก็ถอนเนี่ย อืม ครับ หามาพอแล้วพี่น้องเห็ดขมเห็ดขม
บ่บ่อันนี้ดอก
ผลอีกดอกหนึง หลายหลายหลายพี่น้องหลายหลายหลาย มีเห็ดขม นู่นดอกหนึง
อันตุ้มๆก็มี
หลายครับพี่น้อง มาเด้อปลาหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเห็ดได้หลาย หลายคักหลายคักอีกแล้ว นี่ดอกเห็ดขมเห็นปะ กำลังเป็นตุ่มๆ แม่มหลายคักมาพ่อมองมันพี่น้องมาพ่อมองมันนี่อีกดอกหนึง
นี่น่ะเฮ็ดบานเห็นบ่
นี่นี่ดอกบานดอกหนึง
เขาไปเอาบ่ได้
มีเต็มเลยพี่น้องมีเบิ่งเฮ้นี่ดอกหนึงนู่นอีกดอกหนึงเห็นปะกล้องเห็นปะคุณอันนี้อีกนี่อีกนี่อีกสอง
อืม
ไม่มเนี่ยบักคักบักคักบักคักเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนพี่น้องโอ้ทุกความ
เฮ็ดพังหรอวะ
ข้าวเปล่าข้าวเก็บเห็ดนี่ดอกหนึ่งแม่มเนี่ยโอ้ดะดอกบานหลายคักหลายคัก
มันตุ้มมามาละสิ
เอาเดี๋ยวนี่ดอกหนึ่งมาครับมาพออีกแล้วพออีกแล้วจะเป็นเห็ดยุค่าพี่น้องสองดอกสองดอกบานๆนุ่นดอกหนึ่งดอกหนึ่งเห็นปะเห็ดหลายคักเด้อเก็บก่อนเก็บก่อนเห็ดเห็ดยุค่าพี่น้องเห็ดยุค่าอุ้ยอุ้ยขาขาดเออสามดอกเก็บเก็บเก็บ
เรียกว่าเต็มได้
นู่นนะพี่น้องกำลังเก็บเห็ดขมเห็ดขมนี่ดอกหนึ่ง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 กำลังงามเลยพี่น้องกำลังงามกำลังงามอ่ะ
มารถมันบ่แตกรถยนต์มา
อึ๊บมาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดขมป่าหน้าดี
ตาอื่นเอาไปเก็บนี่
ป่าเอื้อนบ่ต้องไปมาป่าหน้าดีนี่หลาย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 ฮะพี่น้องพออีกแล้วเขาว่าดอกเดียวบักใหญ่เลยว่าซั่น
สู้เมา
เอาสู้บ่เห็ดขมพี่น้องเห็ดขมเบ้ดูมึงเห็ดขมสวยๆเลยสวยๆเลยหลายตัววะปลาหลายครับในป่าพี่น้องบรรยากาศในป่ายุงกะหลายพออีกแล้วพออีกแล้วดอกใหญ่ดอกใหญ่
แต่ว่าเรียบบ่เรียบบ่รับรอง
ดอกใหญ่ครับกูได้ซ้ำฝ่ามือพอใช้ได้อยู่ดอกนี่
เดี๋ยวตอนนั้นก็ต้มมาเองต้มบ่นาน
หลายหลายหลายมาเด้อเบิ่งเห็ดป่าหน้าดีเด้อพี่น้องเอ้ยหลายคักผู้ใดมากก็สิได้อยู่ดอกหลายกิโลอยู่
ย่าง
ย่างเอาเด้อพี่น้องพออีกแล้วพี่น้องเห็ดอันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังเอิ้นเห็ดหนางัวว่ะพี่น้อง เจ็ดหนังว่าหน่อยวะ มันถือฝน ถือฝนนะ ไปไปไปต่อ ไปต่อพี่น้องไปต่อ พออีกแล้วพี่น้องสองดอก สองดอกสองดอกงามๆ เห็นปะ เห็ดขมงามๆเลย นี่ดอกหนึ่ง เห็ดขมสวยๆเลย สวยๆงามๆ ไปหาไปเรื่อยๆ เด้อ เบิ่งไปเรื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยหาเห็ดก่อน หมุนป้าหาเห็ดกันนะ โอ้โอ้โอ้นี่พอแล้วพอแล้วพี่น้อง เห็ดอีหยังแดงๆนี่ แม่เบิ่ง ออกให้เบิ่ง เห็ดแดงพี่น้องเห็ดน้ำหมากเห็ดแดง ดอกใหญ่คักก่อน <laughs> นี่ผลงานผลงาน เครื่องตะกร้าแล้วพี่น้อง เครื่องตะกร้าแล้ว ครับพี่น้องปลาของดีอีกแล้ว มาเบิ่งกันไกลๆเลยนี่ เห็นเนาะ รังผึ่งรังผึ่ง สองรังนะพี่น้องเอาวะลุงเชย น้ำหวานมีอยู่ครึ่งหนึ่งนู่น
ตกใส่แมวเขียวหนอเนี่ย
วายหัวเรือแล้ว พระล้างผึ่งอีกแล้ว มาอีกแล้วครับตะกร้าหนึ่ง อันนี้ก็เตรียม อันนี้ก็เตรียมเบิ่งตะกร้าดูพุ่น สามกิโลครึ่ง
ในถุงอีก
ในถุงอีก อ่ะเด้อเก็บเห็ด ได้ครับ
ไม่ต้องมาถ่ายคนดอก ถ่ายมันแต่เฮ็ดน่ะ